คำศัพท์ HSK 2 ระบบใหม่ part ที่ 13 คำที่ 241 ถึง 260 สำหรับคลิปนี้จะเป็นคำศัพท์ HSK 2 ใน HSK ระบบใหม่ ซึ่งมีทั้งหมด 772 คำ โดยในแต่ละคลิปจะแบ่งออกเป็น 20 คำ คำศัพท์แต่ละคำจะประกอบไปด้วยตัวอักษร พินยิน คำแปล เสียง และยังมีประโยคตัวอย่างด้วยค่ะ และสำหรับท่านที่ต้องการทบทวนและรวบรวมคำศัพท์นะคะ ตอนนี้ช่อง hao de Channel เรามีชีตรวบรวมคำศัพท์ HSK ระบบใหม่สำหรับ HSK 1 และ 2 โดย HSK 1 มี 500 คำ และ HSK 2 มี 772 คำ แต่ละคำศัพท์จะมีการแบ่งแยกประเภทคำด้วยสีต่างๆ ซึ่งจะช่วยให้จำคำศัพท์ได้ดีขึ้น รวมถึงประโยคตัวอย่างต่างๆ ที่อยู่ในคลิปนี้นะคะ ได้ถูกรวบรวมเอาไว้ในชีตเหล่านี้แล้วค่ะ ชีตคำศัพท์ HSK 1 179 บาท และ HSK 2 229 บาท ค่าส่ง 30 บาท สั่ง 2 เล่มส่งฟรี ใครที่สนใจสั่งก็แอดไลน์มาที่ @hao de ได้เลยค่ะ และตอนนี้เราไปเรียนคำศัพท์ HSK ระบบใหม่กันต่อเลยค่ะ ขวาง ขวาง เหลือง คำนี้ไม่มีในระบบเดิมนะคะ แต่ก็แตกออกมาจากคำศัพท์เดิมนะคะ ก็คือคำว่า ขวางเหอ หรือว่าแม่น้ำเหลืองใน HSK 3 ระบบเดิมค่ะ ตัวอย่างประโยค 黄河是中国的母亲河。黄河是中国的母亲河。黄河是中国的母亲河。แม่น้ำเหลืองเป็นแม่น้ำสายหลักของจีน คำว่าขวางเป็นคำคุณศัพท์นะคะ บ่งบอกรูปลักษณ์หรือว่าลักษณะ นั่นก็คือสีเหลือง บวกกับคำว่าเหอที่แปลว่าแม่น้ำ ขวางเหอก็คือแม่น้ำฮวงโหที่เรารู้จักกันค่ะ ซึ่งถ้าแปลตามตัวอักษรก็จะแปลว่าแม่น้ำเหลือง หรือว่าแม่น้ำสีทอง คำว่าหมู่ชิน คำนี้แปลว่าแม่หรือว่าแม่บังเกิดเกล้านะคะ และมาบวกกับคำว่าเหอ นั่นก็จะแปลว่าแม่น้ำแม่หรือว่าแม่น้ำสายหลัก ขวางเหอชื่อ แม่น้ำเหลืองเป็นจงกัว的母亲河แม่น้ำสายหลักของจีน 黄色黄色สีเหลือง คำนี้ก็ไม่มีใน HSK ระบบเดิมค่ะ เป็นศัพท์ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ ตัวอย่างประโยค黄色的灯光让人感觉温暖。黄色的灯光让人感觉温暖。黄色的灯光让人感觉温暖。
แสงสีเหลืองทำให้ผู้คนรู้สึกอบอุ่น คำว่าเติงกวางนะคะ มาจากคำว่าเติงที่แปลว่าไฟหรือว่าหลอดไฟ และคำว่ากวางที่แปลว่าแสง เติงกวางก็คือแสงไฟ黄色的灯光แสงไฟสีเหลืองร่างเหรินแปลว่าทำให้คนหรือว่าทำให้ผู้คน感觉แปลว่ารู้สึก และคำว่า温暖แปลว่าอุ่น หรือว่าอบอุ่นค่ะ回回รอบ ครั้ง ใน HSK 1 ที่ผ่านมานะคะ คำนี้เป็นคำกริยาที่แปลว่า กลับ เช่น回家กลับบ้าน回来กลับมา回去กลับไป นอกจากนั้นนะคะคำว่า回ยังทำหน้าที่เป็นคำลักษณะนามที่แปลว่า รอบ หรือว่าครั้งได้ด้วยค่ะ ตัวอย่างประโยค我去过中国三回我去过中国三回我去过中国三回ฉันเคยไปประเทศจีน3ครั้ง คำว่า去แปลว่าไปนะคะ过ในประโยคนี้แปลว่าเคย去过ก็แปลว่าเคยไป中国ประเทศจีน三回3ครั้ง หรือฉันเคยไปประเทศจีน3รอบก็ได้ค่ะ回国回国กลับประเทศ คำนี้ไม่มีในระบบเดิมนะคะ เป็นคำที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ ตัวอย่างประโยค他明天回国他明天回国他明天回国พรุ่งนี้เขาจะกลับประเทศ คำนี้นะคะ พอเราแปลเป็นภาษาไทยแล้วจะรู้สึกแปลกๆ ไม่เป็นธรรมชาติ เพราะสำหรับภาษาไทยหรือว่าวัฒนธรรมไทยแล้วนะคะ ใครที่ไปต่างประเทศ ไม่ว่าจะไปเที่ยวหรือว่าไปทำงานหรือไปอยู่ เมื่อกลับประเทศ เราก็แค่พูดว่าพรุ่งนี้เขาจะกลับมาแล้ว ประมาณนี้ แต่ในภาษาจีนมีศัพท์คำนี้回国ซึ่งแปลตรงๆก็คือกลับประเทศ และใช้กันเป็นปกติเลยนะคะ ไม่ได้เป็นคำที่แปลกหรือว่าประหลาดอะไร会会ประชุม การประชุม คำนี้ใน HSK 1 นะคะ จะเป็นคำกริยาที่แปลว่า สามารถ ได้ หรือเป็นคำวิเศษที่แปลว่า จะ นอกจากนั้นยังเป็นคำนามที่แปลว่า การประชุม หรือว่าการรวมกลุ่มได้ด้วยค่ะ ตัวอย่างประโยค今天没有会今天没有会今天没有会วันนี้ไม่มีประชุม หรือวันนี้ไม่มีการประชุม หัวต้ง หัวต้ง กิจกรรม เคลื่อนไหว ยืดเส้นยืดสาย คำนี้ในระบบเดิมอยู่ใน HSK 4 นะคะ คำว่าหัวต้งสามารถเป็นได้ทั้งคำนามและคำกริยา เมื่อเป็นคำนามจะแปลว่ากิจกรรม หรือใครเจอคำนี้ในร้านค้าหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หัวต้งจะแปลว่าแคมเปญโปรโมชั่น ซึ่งก็หมายถึงการลดราคา การลดแลกแจกแถม หรือกิจกรรมส่งเสริมการขายนั่นเองค่ะ และเมื่อคำนี้เป็นคำกริยานะคะ ก็จะแปลว่า เคลื่อนไหว ยืดเส้นยืดสาย ตัวอย่างประโยค有很多人来参加这个活动。有很多人来参加这个活动。有很多人来参加这个活动。มีคนจำนวนมากมาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ คำว่า有很多人นะคะ แปลว่า มีคนจำนวนมาก หลาย มา参加แปลว่า เข้าร่วม这个活动กิจกรรมนี้ และเมื่อเป็นคำกริยานะคะ站起来活动站起来活动站起来活动ลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสาย คำว่าจ้านแปลว่ายืนนะคะจ้าน起来ก็คือ ยืนขึ้นมา ลุกขึ้นมา หัวต้ง เคลื่อนไหว ยืดเส้นยืดสาย หัว หัวหรือบางที อาจจะ คำนี้ไม่มีในระบบเดิมนะคะ แต่ก็มาจากศัพท์เดิม นั่นก็คือคำว่า或者ใน HSK 3 ระบบเดิมค่ะ และคำว่า或者จะอยู่ในข้อถัดไปนะคะ ซึ่งความหมาย或และ或者ก็เหมือนกันเลยค่ะ โดยการแตกศัพท์แบบนี้นะคะทำให้เราเห็นการใช้ที่กว้างหลากหลายมากขึ้น เวลาที่เราเห็นคำว่า或คำเดียว จะได้ไม่งงว่ามันหมายความว่ายังไงนะคะ ตัวอย่างประโยค无论唱或跳，他都行。无论唱或跳，他都行。无论唱或跳，他都行。ไม่ว่าจะร้องหรือเต้น เธอล้วนทำได้ทุกอย่าง คำว่าอูลุ่นแปลว่า ไม่ว่าจะ ช่าง แปลว่า ร้องเพลง หรือว่าร้องขั้วหรือ และคำว่าเที่ยว มาจากคำว่าเที่ยวหวูนะคะ ที่แปลว่าเต้น หรือว่าเต้นรำท่าโต้ฉิงคำว่าโตนะคะ แปลว่า ล้วน และคำว่าฉิง แปลว่าทำได้ถ้าโต้ฉิงก็จะแปลว่า เธอล้วนทำได้ทุกอย่างอูลุ่นช่างหัวเที่ยว ไม่ว่าจะร้องหรือเต้นถ้าโต้ฉิง เธอล้วนทำได้ทุกอย่าง ตัวอย่างต่อไปนะคะ我或能帮到你我或能帮到你我或能帮到你บางทีฉันอาจจะช่วยคุณได้คำว่า或ในความหมายนี้นะคะ จะมีความหมายเหมือนกับคำว่า也许ที่แปลว่า บางทีอาจจะ或者或者หรือบางทีอาจจะคำนี้ในระบบเดิมอยู่ใน HSK 3 นะคะ ซึ่งก็เป็นคำเต็มของคำว่า或คำที่แล้ว ซึ่งคำว่า或者ที่แปลว่าหรือนี่นะคะ เป็นคำที่ใช้ในประโยคบอกเล่า แต่หากเป็นคำว่าหรือที่ใช้ในประโยคคำถาม เราจะใช้คำว่า还是เราไปดูตัวอย่างของการใช้คำว่า或者กันค่ะ狗或者猫我都喜欢狗或者猫我都喜欢狗或者猫我都喜欢หมาหรือแมวฉันก็ชอบทั้งนั้น และในประโยคนี้นะคะ เราก็สามารถพูดว่า狗或猫หมาหรือแมว และเช่นกันค่ะ ตัวอย่างข้อที่ผ่านมานะคะคำว่า或เราก็สามารถพูดว่า或者แทนได้เช่นกันค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ快点走或者还赶得上他快点走或者还赶得上他快点走或者还赶得上他รีบๆไปหน่อย บางทีคุณอาจจะยังตามเขาทัน คำว่า快点走นะคะ ก็คือรีบๆไป รีบๆไปหน่อย或者บางทีอาจจะ ซึ่งมีความหมายเหมือนกับคำว่า也许คำว่าหายแปลว่ายัง ยังคง赶得上แปลว่าตามทันหาย赶得上他ก็คือยังตามเขาทัน机会机会โอกาส คำนี้ในระบบเดิมอยู่ใน HSK 3 นะคะ ตัวอย่างประโยค可以再给我一次机会吗可以再给我一次机会吗可以再给我一次机会吗ให้โอกาสฉันอีกครั้งได้ไหม คำว่า可以แปลว่าสามารถ ได้ บวกกับคำว่ามาตัวสุดท้ายนะคะ可以吗ก็จะแปลว่าได้ไหม คำว่า再แปลว่าอีก再给我ให้ฉันอีก ให้อะไร一次หนึ่งครั้ง机会แปลว่าโอกาส คำนี้ถ้าแปลแบบเรียงตัวจะงงๆนิดนึงนะคะ แนะนำให้จำไปทั้งประโยคเลยค่ะ可以再给我一次机会吗ให้โอกาสฉันอีกครั้งได้ไหม หรือแบบสั้นลงนะคะ给我一次机会吧ให้โอกาสฉันอีกครั้งเถอะ ประมาณนี้ค่ะ จี จี ไก่ คำนี้ก็ไม่มีในระบบเดิมนะคะ แต่ใน HSK 2 ระบบเดิมมีคำว่าจีตันที่แปลว่าไข่ไก่ และใน HSK ระบบใหม่ก็มีคำว่าจีคำเดียว ซึ่งแปลว่าไก่ ตัวอย่างประโยค 我想吃烤鸡。我想吃烤鸡。我想吃烤鸡。ฉันอยากกินไก่ย่าง คำว่าข่าวคำนี้นะคะ แปลว่าย่างหรือว่าอบก็ได้ ดังนั้นข่าวจีก็จะแปลว่าไก่ย่างหรือว่าไก่อบ และสำหรับคำว่าข่าวที่แปลว่าย่างหรือว่าอบนี่นะคะ คนที่ไปเที่ยวปักกิ่งน่าจะเคยได้ยิน เป่จิ้งข่าวยายาที่แปลว่าเป็ด ข่าวยาก็คือเป็ดย่าง เป่จิ้งข่าวยาก็คือเป็ดย่างปักกิ่ง หรือว่าเป็ดปักกิ่งอันเลื่องชื่อนั่นเองค่ะ จี จี ระดับ ชั้น ขั้น คำนี้ไม่มีในระบบเดิมนะคะ แต่ก็มาจากศัพท์ใน HSK ระบบเดิม นั่นก็คือคำว่าเหนียนจีที่แปลว่า ชั้นปี ชั้นปีในระดับเรียน ซึ่งอยู่ใน HSK 3 ระบบเดิมค่ะ และเมื่อเป็นคำว่าจีคำเดียวนะคะ ก็จะแปลว่า ระดับ ชั้น ขั้น ตัวอย่างประโยค这梯子有10级。这梯子有10级。这梯子有10级。บันไดนี้มี10ขั้น คำว่าที่จื่อแปลว่าบันได ซึ่งให้ทุกคนนึกถึงบันไดช่าง บันไดที่เวลาเราซ่อมไฟเปลี่ยนหลอดไฟนะคะ ที่จื่อจะเป็นลักษณะนั้น ส่วนบันไดตามบ้านตามตึกนะคะ เราจะเรียกว่าโหลที่โยแปลว่ามีฉือ10ฉือจี10ขั้น这梯子บันไดนี้有10级มี10ขั้นจี จี ด่วน กังวล ร้อนใจ คำนี้ก็ไม่มีในระบบเดิมค่ะ แต่ก็มาจากศัพท์เดิมนะคะ ใน HSK 3 นั่นก็คือคำว่าจ๋าวจี ความหมายก็เหมือนกันค่ะ แปลว่า กังวล ร้อนใจ ใจร้อน ตัวอย่างประโยค你别急，我们再想想办法。你别急，我们再想想办法。你别急，我们再想想办法。คุณอย่ากังวล เดี๋ยวพวกเราจะคิดหาวิธีแก้ปัญหา คำว่าหนีเปียจีนะคะ ก็คือคุณอย่ากังวล คุณอย่าร้อนใจ คำว่า我们แปลว่าพวกเรา คำว่าจ้ายในประโยคนี้นะคะ แปลว่าเดี๋ยว เดี๋ยวค่อย เสียงเสียงก็คือ คิด และคำว่าป้านฝ่า คำนี้แปลว่าวิธี หรือว่าวิธีแก้ปัญหาค่ะ 计划计划วางแผน แผน แผนการ คำนี้ในระบบเดิมอยู่ใน HSK 4 นะคะ คำว่า计划เป็นได้ทั้งคำนามและคำกริยาค่ะ ตัวอย่างประโยค我计划先去上海再去北京。我计划先去上海再去北京。我计划先去上海再去北京。ฉันวางแผนจะไปเซี่ยงไฮ้ก่อน แล้วจึงค่อยไปปักกิ่ง我计划ก็คือ ฉันวางแผน先แปลว่าก่อน去ไป上海ก็คือเซี่ยงไฮ้先去上海ไปเซี่ยงไฮ้ก่อน再แล้วค่อยจึงค่อย去北京ไปปักกิ่ง และเมื่อเป็นคำนามนะคะ我已经改变了计划。我已经改变了计划。我已经改变了计划。ฉันเปลี่ยนแผนแล้วคำว่า已经แปลว่าแล้วเรียบร้อยแล้ว改变แปลว่าเปลี่ยนนะคะ已经改变了计划ก็คือเปลี่ยนแผนเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช้แผนเดิมแล้ว ประมาณนี้ค่ะ计算机计算机คอมพิวเตอร์ เครื่องคำนวณ คำนี้ไม่มีในระบบเดิมนะคะ แต่ก็มาจากศัพท์ในระบบเดิม นั่นก็คือคำว่า计算ที่แปลว่าคำนวณใน HSK 5 ค่ะ บวกกับคำว่าจี้ที่แปลว่าเครื่อง ก็จะแปลว่าเครื่องคำนวณ หรือว่าคอมพิวเตอร์ ซึ่งศัพท์นี้เป็นศัพท์ทางการค่ะ ตัวอย่างประโยค计算机的计算出错了。计算机的计算出错了。计算机的计算出错了。การคำนวณของคอมพิวเตอร์ผิดพลาด คำว่า计算ก็คือคำนวณนะคะ计算机的计算ก็คือการคำนวณของคอมพิวเตอร์ หรือว่าการคำนวณของเครื่องคำนวณ出错ก็คือออกมาผิดพลาด หมายถึงผลของการคำนวณนั้นออกมาผิดพลาดนั่นเองค่ะ加加บวก เพิ่ม เติม ใส่ คำนี้ก็ไม่มีในระบบเดิมนะคะ ทั้งๆที่เป็นคำที่เราเจอบ่อยมาก ส่วนในระบบใหม่ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวอย่างประโยค加一点盐就好了。
加一点盐就好了。加一点盐就好了。เติมเกลือเล็กน้อยก็พอแล้วคำว่า加ในประโยคนี้นะคะ แปลได้ทั้งเติมหรือว่าใส่一点แปลว่าเล็กน้อยเหยียนแปลว่าเกลือ一点盐ก็คือเกลือเล็กน้อยจิ้วข่าวละก็พอแล้ว นอกจากนั้นจิ้วข่าวเลยยังแปลว่าเสร็จแล้วก็ได้นะคะ นึกถึงขั้นตอนการทำอาหาร การปรุงรสหรือว่าเพิ่มรสตอนท้ายๆใช่ไหมคะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยก็เสร็จแล้ว จะแปลแบบนี้ก็ได้ค่ะ และอีกตัวอย่างนะคะคำว่าจ้าที่แปลว่าบวก ยืมมาจากข้อ 122 ใน HSK 2 ค่ะ一加二等于三 1บวก2เท่ากับ3加油加油เติมน้ำมัน สู้ๆ คำนี้ก็ไม่มีในระบบเดิมค่ะ ซึ่งใครที่เรียนภาษาจีนผ่านๆมาบ้างแล้วนะคะ หรือใครที่เคยดูซีรีส์ดูหนังจีน ต้องรู้จักคำนี้ ในระบบใหม่เพิ่มมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวอย่างประโยค我的车该加油了。我的车该加油了。我的车该加油了。รถของฉันต้องเติมน้ำมันแล้ว คำว่า车แปลว่ารถ我的车ก็คือรถของฉัน该แปลว่า ต้องถึงเวลา加油คำนี้แปลตรงๆเลยนะคะ加แปลว่าเติม油แปลว่าน้ำมัน加油ก็คือเติมน้ำมัน และอีกความหมายของคำว่า加油นะคะ เป็นสำนวนที่แปลว่าสู้ๆ加油我为你打气加油我为你打气加油我为你打气สู้ๆฉันเชียร์คุณ加油ในบริบทนี้นะคะ จะมีการใช้บ่อยมากๆ เป็นบริบทการเปรียบเทียบค่ะ การเติมน้ำมัน เหมือนกับการให้กำลังใจ ซึ่งคำนี้ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็เหมือนเราพูดว่าสู้ๆ และอีกคำที่เหมือนกับคำว่า加油ในประโยคนี้นะคะ ก็คือคำว่า打气ซึ่งในประโยคนี้จะแปลว่าเชียร์ให้กำลังใจ打气ก็มาจากบริบทการเติมลม เติมลมยางของรถ ซึ่งก็เหมือนกับการเติมน้ำมันค่ะ การเติมลมรถนะคะ ใช้คำว่า打气เพราะว่า气แปลว่าลมหรือว่าอากาศ แต่ในการให้กำลังใจก็คือ打气ก็จะแปลว่าเชียร์ให้กำลังใจ我为你打气ฉันเชียร์คุณ ฉันให้กำลังใจคุณ เจีย เจีย นัก จุดจุดจุด จุดจุดจุดกร หลายๆ คนคงจะเคยเห็นอักษรตัวนี้นะคะเจียซึ่งก็จะแปลว่า บ้าน หรือครอบครัว แต่สำหรับข้อนี้นะคะเจียทำหน้าที่เป็นคำเสริม ซึ่งใช้สำหรับคน มักจะเป็นอาชีพต่างๆ หรือบางครั้งไม่ใช่อาชีพก็ได้ ดังนั้นพอแปลเป็นภาษาไทยนะคะคำนี้ก็จะหมายถึงคำว่า นัก นักอะไร จุดๆๆหรือคำว่ากร ไปดูตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพกันค่ะ我想当翻译家。我想当翻译家。我想当翻译家。ฉันอยากเป็นนักแปล คำว่าเสียงแปลว่าอยาก ตั้งแปลว่าเป็น หรือว่ามีอาชีพเป็น คำว่าฟานยี่คำนี้แปลว่าแปลนะคะ และเอามาบวกกับคำว่าเจียฟานยี่เจียก็จะแปลว่า นักแปลค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ他是有名的科学家。他是有名的科学家。他是有名的科学家。เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียง คำว่า科学คำนี้แปลว่าวิทยาศาสตร์นะคะ มาบวกกับคำว่าเจียก็จะเป็นคนค่ะ ก็แปลว่า นักวิทยาศาสตร์科学家นักวิทยาศาสตร์ และอีกตัวอย่างนะคะ ยืมมาจากข้อ 235 ใน HSK 2 ดูที่คำว่า画家画แปลว่าวาด หรือว่าวาดรูปใช่ไหมคะ บวกกับคำว่า家ก็คือ คนวาดรูป หรือจิตรกรนั่นเองค่ะ มีอีกนะคะคำว่าจั่วจาที่แปลว่านักเขียน อยู่ในข้อ 764 HSK 2 ตอนนี้ยังเรียนไม่ถึงค่ะ แต่ใครที่ซื้อชีตไปแล้วก็ไปเปิดดูได้เลยนะคะ และไม่ได้แค่แปลว่านักหรือว่ากรนะคะ ยังแปลว่าผู้ก็ได้ ซึ่งก็ยังหมายถึงคนอยู่ดีค่ะ เช่นตัวอย่างนี้นะคะชูเจียชูที่แปลว่าแพ้ชูเจียแปลว่าผู้แพ้ หญิงเจียหญิงแปลว่าชนะ หญิงเจียก็คือผู้ชนะ สองคำนี้มักใช้ในเกมหรือว่าการแข่งขันต่างๆค่ะ เจียเถียง เจีย เถียง ครอบครัว คำนี้ในระบบเดิมอยู่ใน HSK 5 นะคะ ตัวอย่างประโยค我有一个温暖幸福的家庭。我有一个温暖幸福的家庭。我有一个温暖幸福的家庭。ฉันมีครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุข คำว่า温暖คำนี้แปลว่าอบอุ่น หรือว่าอุ่นนะคะ จะใช้ในแง่ของความรู้สึกหรือว่าอุณหภูมิจริงๆก็ได้ คำว่า幸福แปลว่าความสุข温暖幸福的家庭ก็คือ ครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุข 家长家长ผู้ปกครอง พ่อแม่ หัวหน้าครอบครัว คำนี้ไม่มีในระบบเดิมนะคะ เป็นศัพท์ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ ตัวอย่างประโยค学校里明天开家长会。学校里明天开家长会。学校里明天开家长会。พรุ่งนี้ที่โรงเรียนจะมีการประชุมผู้ปกครอง คำว่าเฉียเซี่ยวแปลว่าโรงเรียนนะคะเฉียเซี่ยวหลี่ในโรงเรียน ที่โรงเรียน明天พรุ่งนี้ คำว่าค่ายคุยคำนี้เป็นคำกริยานะคะ ที่แปลว่าประชุม แต่ใส่คำว่าเจียจางเข้าไปเจียจางคุยก็คือประชุมผู้ปกครอง 假假เท็จ หลอก ปลอม เทียม คำนี้ในระบบเดิมอยู่ใน HSK 4 นะคะ อักษรตัวนี้เป็นตัวยินจื่อค่ะ ก็คือออกเสียงได้หลายเสียง ถ้าออกเสียงว่าจ้าคำนี้จะแปลว่าหยุดหรือว่าวันหยุดนะคะ แต่ถ้าออกเสียงว่าจ่าก็จะเป็นคำคุณศัพท์ที่แปลว่า เท็จ หลอก ปลอม เทียม ตัวอย่างประโยค这盆花是假的，可是看起来像真的。这盆花是假的，可是看起来像真的。这盆花是假的，可是看起来像真的。ดอกไม้กระถางนี้เป็นของปลอม แต่ดูเหมือนเป็นของจริง คำว่าเผินแปลว่ากระถางนะคะคว้าแปลว่าดอกไม้ เผินคว้าแปลว่าดอกไม้ในกระถางชื่อ假的เป็นของปลอม可是แต่看起来ดูเหมือน像แปลว่าเหมือน真的แปลว่าจริง ซึ่งเป็นการพูดถึงสิ่งของหรือดอกไม้นะคะ真的ก็จะแปลว่าของจริง ตัวอย่างต่อไปนะคะ这些东西都是假的。这些东西都是假的。这些东西都是假的。สิ่งของเหล่านี้ล้วนเป็นของปลอม และตัวอย่างสุดท้ายนะคะ真的假的真的假的真的假的จริงหรือหลอก ประโยคนี้ใช้พูดหรือถามเวลาที่เราได้ยินเรื่องบางเรื่องที่เราแทบไม่อยากจะเชื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือว่าเรื่องร้ายก็ได้ อีกวลีหนึ่งที่มักจะเห็นบ่อยๆนะคะ ก็คือ真的吗คำนั้นจะแปลว่าจริงเหรอ จริงหรือเปล่า ซึ่งวลีนั้นเราค่อนข้างมั่นใจนะคะ ว่ามันเป็นเรื่องจริง เราแค่ต้องการจะถามย้ำว่า真的吗ใช่เหรอ จริงใช่ไหม แต่ประโยคนี้ใช้ถามเพราะว่าเราแทบจะไม่เชื่อว่าใช่เหรอ จริงหรือเปล่า จริงๆความหมายเหมือนกันค่ะ แต่ว่า真的假的เนี่ยคือเราแทบไม่เชื่อว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องจริงค่ะ และสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหนังสือนะคะ ตอนนี้เรามีสมุดคัดจีน และคำศัพท์ HSK 1 2 ในระบบใหม่ แอดไลน์มาที่ @hao de เพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม และสั่งซื้อหนังสือได้เลยค่ะ